มาเด้
เฮ้ยนี่กระพริบแล้วพี่เจพี่เจกระพริบอ่ะ
โอเคดิวได้หนึ่งแต้ม
ตี
เฮ้ยแต่ว่ามันมันโหดมากเลยนะเมื่อกี้เกือบแล้ว
มีทางผมไหวพี่ พัดลมเลเวลสอง
หนึ่งสองสาม
โอ้
นิวอะไรก็ช่างห้ามกระพริบ
เฮ้ย
เฮ้ยยังยัง
พี่
โอ้
ทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้
พี่เจขอโทษ ขอโทษ
พี่พี่
รอบนี้พี่เจชนะ
เก่งมากตี
พัดลมเลเวลสามมา
ตี นายทำได้
หนึ่งสองสาม
มาดิพี่พี่มาดิ
มาดิ
ตี
ผมไม่ยอมแพ้
ตามัน
ผมไม่ยอมหรอก
เอาไปชิดตามันจิ้มตามัน
เอาดิ
จิ้มตามัน
เอาเลย เอาเลย
มาดิ
มาดิพี่เอาเลย ไม่ยอมแพ้พี่หรอก
ผมไม่ยอมหรอกผมไม่ยอมแพ้คุณหรอก
มาดิ
มาดิเฮ้ยพี่เจกระพริบยัง
ยัง
กระพริบแล้ว
ยัง
พี่นิวกระพริบแล้ว
พี่นิวกับพี่
เฮ้ย
พี่นิวกับพี่แล้วพี่นิวกับพี่แล้ว
ยังจริงเหรอเมื่อกี้ตาขวาเมื่อกี้อย่างนี้ เนี่ย
ยัง
เฮ้ยพี่เจกระพริบยัง
ยัง
เอางี้นะ
ไม่เก่งไม่เก่ง
ขอมีส่วนร่วมได้ไหมผมอยู่ข้างนิว
ผมทำได้พี่ชาย
และผู้ชนะคือ พี่เจ
เย้
กลับบ้านลูก กลับบ้าน
พัดลมเลเวลหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
พี่ไปผมนี่มีสายตาที่หลักแหลม สายตา
เฮ้ย
สงสารเหรอเดี๋ยวนะ
ผมขอพูดคำหยาบคำนึงนะ
มาสิ
พี่เลย พี่ไป
คือพี่เจสู้มาตั้งนานอ่ะ
ฮาลมเลเวลหนึ่งเลออนชนะค่ะ
เฮ้ย brother ไม่เป็นไรแก้มือได้
ผมแก้มือได้
ผมก็แพ้หนึ่ง
พัดลมเลเวลสอง
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยกระพริบแล้ว
อะไรอ่ะ พี่แป๊บนึงนะอ๋อไม่เราแข่งจำนวนกระพริบตาเยอะสุดเหลืออะไร
และพัดลมเลเวลสองเลออนชนะอีกแล้วค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะพี่ไปอ่ะต้องเป็นคนที่กระพริบตาน้อยที่สุดเพราะขนตายาวมาก
หนึ่งดวง เฮ้ย ไม่บอกว่า เฮ้ยหนึ่งดวงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต่ำๆผมมีห้าว่ะอุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
ร่ำรวยมากมี
เฮ้ยหนึ่งดวง โอ้ my god
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยหนึ่งดวงเหมือนกัน
สี่ดวง
อายมาสี่ดวง เออ
Luca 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 Luca.